สวัสดีค่ะ มาพบกับการจับหมายเลขผู้โชคดีในแคมเปญ Big Surprise แจกใหญ่ลุ้นทองแสนปี แปด กับ True Move H และ Dtac ค่ะ ในส่วนของรางวัลเป็นทองคำมูลค่า หนึ่งแสน บาทจำนวน ห้า รางวัลค่ะ สนับสนุนโดย True Move H Dtac และ Hexcube และตอนนี้เราก็ได้ทำการ list หมายเลขผู้โชคดีมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ และในลำดับถัดไปขอเรียนเชิญประธานในการจับหมายเลขผู้โชคดี ตัวแทนจากบริษัท Hexcube ขอเรียนเชิญค่ะหมายเลขผู้โชคดีหมายเลขที่หนึ่ง ศูนย์ แปด สาม สี่ ห้า สอง ศูนย์ สอง หมายเลขผู้โชคดีหมายเลขที่สอง ศูนย์ แปด หนึ่ง หก แปด เก้า ศูนย์ สอง หมายเลขผู้โชคดีหมายเลขที่สามค่ะ ศูนย์ เก้า สี่ แปด สี่ สาม สาม สี่ ต่อไปจะเป็นการจับหมายเลขสำรองจำนวน ยี่สิบ หมายเลขค่ะ หลังจากนี้เราจะนำหมายเลขผู้โชคดีไปตรวจสอบและติดต่อกลับไป เตรียมตัวรอรับโทรศัพท์ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับการแจกรางวัล Big Surprise แจกใหญ่ลุ้นทองแสนปี แปด กับ True Move Dtac และ Hexcube ของรางวัลคือทองคำมูลค่า หนึ่งแสน บาทจำนวน หนึ่ง รางวัล รวมมูลค่ากว่า ห้าแสน บาทค่ะ สนับสนุนโดย True Move Dtac และ Hexcube ขอเรียนเชิญประธานในการแจกของรางวัล หัวหน้าฝ่ายบริการดิจิทัล บริษัท True Corporation จำกัดมหาชนค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับก็จบไปแล้วนะครับกับแคมเปญ Big Surprise จัดใหญ่ลุ้นทองแสนปี แปด นะครับก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณนะครับผู้ร่วมรายการแล้วก็ยินดีกับทางผู้โชคดีทุกท่านนะฮะที่ได้รับทองคำมูลค่า หนึ่งแสน บาทไปสำหรับการจับแจกรางวัลครั้งนี้นะครับผม
เอ่อทีแรกก็ไม่เชื่อนะครับ เพราะว่าช่วงนี้แก๊งคอลเซ็นเตอร์เยอะ แต่ว่าไปถามที่ศูนย์ True Move แล้ว True Move บอกว่ามีมีจริงครับ ก็เลยมา
เช็คกับทางคลิปใน Facebook แล้วก็ใน YouTube นะคะ ก็มีคนมาดูแล้วก็คอมเมนต์ว่าแจกจริงค่ะ กดดอกจัน หนึ่งหกแปด สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออก True Move H จัดหนักแจกจริง
ครับก็อย่างที่จบไปนะครับทางเรานะครับ Dtac TrueMove แล้วก็ Hexcube ก็ได้ร่วมจัดแคมเปญมหกรรมลุ้นทองล้านจัดใหญ่ซีซั่นสามนะครับรวมมูลค่าทองคำเนี่ย สามจุดสาม ล้านบาทมากกว่าเดิมอีกนะครับก็เรียนเชิญนะครับเริ่มเนี่ยหนึ่งกรกฎาคมจนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมสิ้นปีนี้นะครับผมยังไงเราก็มาร่วมสนุกกันมาจับรางวัลกันอีกนะครับร่วมแคมเปญกับพันธมิตรที่น่าเชื่อถืออย่าง True Dtac และ Hexcube ครับเพียงสมัครง่ายๆเพียงกดดอกจันหนึ่งหกแปดชาร์ปและโทรออกเศรษฐีคนใหม่อาจจะเป็นคุณก็ได้นะครับขอบคุณครับ